สมัยพุทธกาลเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้าเหตุใดจึงเกิดแผ่นดินไหวได้ พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งทุกเรื่องทั้งสามโลกธาตุท่านทรงตรัสเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้
พระพุทธองค์ อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมีแปดประการคือ หนึ่ง ลมกำเริบ สอง ผู้มีฤทธิ์บันดาล สาม พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระครรภ์ สี่ พระโพธิสัตว์ประสูติ ห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หก พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เจ็ด พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร แปด พระพุทธเจ้าปรินิพพาน บัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้ว ต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจักปรินิพพาน ด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น